อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไร
อุ้ยแบตจะหมดแดงแล้วยืม power bank หน่อย
อะไร
เร็วเร็วเร็วละครละครกำลังดี
ของหนูก็ ของหนูก็จะหมดแม่มันชาร์จได้แค่เส้นเดียวมันหายไปเส้นหนึ่ง
เอามาให้แม่ก่อนแม่ละครจะจบแล้ว
แม่ แบตหมดพอดีเลย
โอ้โห
โอ
นี้่มาแล้วตัวช่วยแบตหมดใช่ไหมแบตหมดใช่ไหมนี่พี่หญิงมาดู
อะไรอ่ะ ใช่ แล้ว
power bank ตัวนี้นะขนาด สองหมื่น มิลลิแอมยี่สิบสองจุดห้า โวลต์
โอ้โห
ให้กำลังไฟมาดีมากเลยชาร์จเร็วมากนะอ่ะนี่เดี๋ยวแป๊บนึงแม่
แล้วทำไมสายมันเยอะจัง
เดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมมันเยอะจัง ปกติอะ power bank มันจะชาร์จได้แค่ประมาณสองอันใช่ไหมตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ อืม
อันนี้ชาร์จให้มันไปเลยสี่เครื่องในทีเดียว
โอ้โห
สายปาร์ตี้นะตัวนี้จบเลยเดี๋ยวเชฟชาร์จให้ดูมา
ชาร์จให้หน่อยเร็วๆจะดูละครเอาเอาเอา
เอา มา
เอา
มาเอามา
ให้ดูเลยเข้าไหมแม่เข้าไหม
เข้าเข้าเข้าเขียวปีเลยนี่นี่นี่นี
ไหน อ่ะดูนะ
่
เข้านะ
โอ้ยเข้าเข้า
เครื่องนี้ก็เข้านะ
อ่า
เครื่องนี้ก็เข้านะเป็นไงดูไหมแล้วชาร์จได้สี่เครื่องกันไปเลย
โอ้โห สองหมื่นแอม
ใช่นี่ขอพี่หญิงอีกเครื่องหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวชาร์จให้ดูว่ามันเข้าไหม
โอ้โห
นี่ขึ้นเนี่ยจบเลย
ดีว่ะ
สายปาร์ตี้นะแบบว่าแก๊งเพื่อนๆนะมาบ้านนะตัวนี้จบเลยพอแก๊งตัวนี้จบเลยสี่เครื่อง
มาก
อืมนู่นนู่น
รีบเลยทุกคน
นู่นนู่น มันใหญ่เลย
มันอยู่คนเดียว
หนัง